ครับพี่น้องพอแต่ ไถยกคู่มันเดียวแล้วเนาะพี่น้องเนาะลูกชายกับเป็นคน วางทอนพันระยะห่าง เคยกับสีมาเสียบแล้วพี่น้อง ก็คือเฮ็ดไป เสียบไปเนาะครับเนาะเสียบกับเอาตาขึ้นพี่น้อง ตาขึ้นเคยกับสีเสียบลงลึกประมาณจาก เนี่ยเสียบลงประมาณนี้พี่น้องประมาณ4ตาหรือว่า4เส้น สูตรของเคยเม็กเสียบตรงนะครับเด้อ เสียบตรงนะครับเนาะนี่ครับ ระยะห่างว่างไว้ที่80เส้นครับ เวลาเสียบมือขัดหลังพี่น้องยังปวดเอว